ส่วนรูปที่สองนี่ก็เป็นรูปที่ดีเหมือนกันโหผมก็ไม่เคยคิดเลยเนี่ย Google นี่ต้องตบมือให้เขาเลยนะฮะสุดยอดมากๆเลยเพราะเป็นรูปที่เรียกว่าเป็นร่างทองของผมในชีวิตเลย อยากโชว์ครับอยากโชว์ insert นะครับ insert <laughs> ก็เป็นพนักงานออฟฟิศทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นใส่เสื้อเชิ้ตไปทำงานปกติกางเกงสแล็กรองเท้าหนังผมเป็นแบบนั้นมาก่อน ใช่เอายังไงให้ตัวเองออกมาจากบริษัทเพราะว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะบอกคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวผมขอออกไปทำเพลงนะครับ มีอาจจะมีตบหัวกลับมาได้เลยบอกว่ามึงบ้าหรือเปล่าที่เป็นบุ๊กด่าบั่นทอนนั้นมันคือแบบผมรู้สึกว่ามันมันมันปากไปแล้ว
อืมเวลาแบบ
คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยเจอกันแล้วพูดกันเลยดีกว่า
Tatty daddy dat tat เธอรอยสักจะดู swag แกกแกกเลยอย่าเอามือเข้าไปแปะแปะแปะเลย baby teddy daddy dat tat baby teddy dat tat ที teddy daddy dat tat เธอรอยสักจะดู swag แกกแกกเลยอย่าเอามือเข้าไปแปะแปะแปะเลย baby teddy daddy dat tat baby teddy dat tat เธอ Look at that tattoo จะซ่อนไว้ที่เอวสงสัยเป็นแมงงู yeah พี่ทำได้แค่นั่งดูไม่อยากเข้าไปวุ่นวายทำได้แค่ act cool act ผม act ทำมาก็ tattoo tat ผมเลยต้องแวะดูแป๊บเสร็จแป๊บพี่เริ่มฉลับแลกกันดูวันเนี้ยสไตล์เด็กแรปรถพี่มีตั้งเยอะทำไมต้องเรียกว่าแรปโอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้นนะผิวพรรณจะดูสะอาดจังหาเธอคนเธอมันอย่างคลังทำไมรอยสักเธอดูพังงาดจังสาวสวยอยู่จะเซ็กซี่และผมต้องทำยังไงอยากจะลองเข้าไปเช็คที เป็นเพื่อนก็ได้หรือว่า เอฟ ซี แท้เธอมันสวยชิบหายใครก็ได้มาช่วยทีแท้ได้ได้แท้เธอรอยสักเธอดู swag แกกแกกเลยอย่าเอามือเข้าไปแปะแปะแปะเลย baby teddy daddy that tat baby teddy that tat ที teddy daddy that tat เธอรอยสักเธอดู swag แกกแกกเลยอย่าเอามือเข้าไปแปะแปะแปะเลย baby teddy daddy that tat baby teddy that tat เธอ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ POK Mindset ในรายการ MeChat ครับ
วันนี้ป๊อกเอาเพลงมาฝากกันชื่อเพลงว่า
วันนี้เอาเพลง Tatter มาฝากครับ
เพลงนี้ก็คือเป็นหนึ่งในเพลงที่อยู่ในอัลบั้มล่าสุดของเรา
ใช่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน สิบ เพลงที่อยู่ในอัลบั้ม Stay True ครับ ซึ่งซึ่งเป็นวิดีโอสุดท้ายที่เพิ่งปล่อยไปเลย
เห็นคำว่า
ครับ
stay true มีความหมายด้วยมีที่มาที่ไปของคำนี้คือยังไง
ครับผม ครับผม จริงๆเอ่อ Stay True เนี่ยผมเอามาจากรอยสักที่แขนซ้ายของผมนี่แหละ แล้วมันเป็นมอตโต้ที่ผมเชื่อกับเชื่อมันจริงๆเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ผมเชื่อว่าคนเราอ่ะควรจะเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด มันก็คือแปลกลับมาจาก stay true stay true to yourself นะครับ ก็คือเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด ผมเชื่อว่าการที่เป็นตัวเองเนี่ย เราจะมีความสุข และเราจะทำมันได้ยาวและดี
ซึ่งมันตรงกับคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้ทั้งหมดในในอัลบั้มนี้คือมันมีความเป็นป๊อกมีความเป็นตัวเองอยู่ในนั้น
ใช่ คือคือสิบเพลงที่อยู่ในอัลบั้มนี้เป็นตัวตนของผมทั้งหมดจริงๆ คือถ้าเกิดหลายๆคนอาจจะไม่ไม่เคยฟังผมมาก่อน หรือไม่ได้รู้จักผมมาก่อน ถ้าคุณได้ฟังอัลบั้มนี้ผมเชื่อว่าคุณจะได้รู้จักผมมากขึ้นอีก
แล้วสำหรับ Tatter อ่ะเพลงนี้มีความหมายหรือว่าต้องการสื่อสารยังไงออกไปคะ
ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ล้อกับอัลบั้ม Stay True นี่แหละ ก็คือมันต้องเป็นตัวเราเอง คราวนี้ผมย้อนกลับไปคือสิ่งที่เป็นตัวผมที่ชัดเจนมากๆเลยคือรอยสัก ผมเป็นคนที่ชื่นชอบรอยสักมาก แล้วก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำเพลงชื่อ Tat It Up ขึ้นมา อันนั้นเป็นเวอร์ชันแรก เจ็ด ปีหลังถัดมาเนี่ยผมก็มาทำเพลงที่เกี่ยวกับรอยสักอีก ตั้งชื่อว่า Tattoo ซึ่งมันก็คือ Tat เวอร์ชันสอง แต่พอมาเรียงกัน Tat กับสองเนี่ยมันก็อ่านว่า Tattoo พอดี ซึ่งก็แปลว่ารอยสักอยู่ดี แล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คนเนี่ยรู้สึกว่าเชื่อในสิ่งที่ผมพูด ล่าสุดเลยที่ผมมานั่งคิดๆดู ผมรู้สึกว่าผู้หญิงสมัยนี้มีรอยสักกันเยอะมาก และผู้หญิงที่สักโหดๆ ซัดทั้งแขน ซัดหน้าอก ซัดคอ ซัดเต็มไปหมดเลย ผมก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าผมอยากทำ Tat ในเวอร์ชันสาม ที่ represent ผู้หญิงละ ก็เลยออกมาเป็นเพลงชื่อ Tat เธอครับ
เอ็ม วี เพลงนี้ก็ทำออกมาในแนว Mood and Tone Black and White ด้วยไหมคะ
ไม่ครับ ไม่เลย ด้วยความที่เพลงมันจะเป็นเพลงที่ค่อนข้างตรงข้ามกับที่เราเคยทำมาก่อน
อืม
ส่วนใหญ่มันจะเป็นดิบๆ dark ๆหน่อย อันนี้จะเป็นแนวสว่างเลย เอ็ม วี ก็จะมีสีสันสดใสที่ทำให้มันดูเข้ากับเพลงได้ สำหรับเพลงถ้าอยากจะฟัง audio นะครับ สามารถหาฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผม คลื่นวิทยุก็ขอได้หมดเลยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนมิวสิกวิดีโอหรือจะเป็น Visualizer เองเนี่ยก็สามารถดูได้ที่ช่อง YouTube POK MINDSET นะครับ ก็อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งให้เพื่อนๆด้วยนะครับ โอเค ใน Google เนี่ย ถ้า search คำว่า POK MINDSET เนี่ย รูปแรกมาเนี่ย โอ้โห เป็นรูปที่ต้องบอกเลยว่าคลาสสิกสุดๆไปเลย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย โพสของผมผมชอบทำอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้ทำไมว่าผมชอบทำแบบนี้ ทำอย่างนี้เนี่ยเหมือนแบบว่า เอ้ย ชูๆ อย่าอย่าพูดเยอะนะ ผมไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่มันเป็นรูปนี้ครับ รูปแรกแต่ข้อดีก็คือรูปนี้ถ่ายเมื่อสมัยยังอ้อๆอยู่ เพราะฉะนั้นคนก็อาจจะยังคิดว่าผมเนี่ย เฮ้ย คือคนนั้นอยู่ มันก็เป็นข้อดีเหมือนกันที่เราเนี่ยยังอยู่ไม่ไม่
อ่อนเยาว์
อ่อนเยาว์อยู่ใช่ ส่วนรูปที่สองนี่ก็เป็นรูปที่ดีเหมือนกัน โห ผมก็ไม่เคยคิดเลยเนี่ย Google เนี่ยต้องตบมือให้เขาเลยนะฮะ สุดยอดมากๆเลย เพราะเป็นรูปที่เรียกว่าเป็นร่างทองของผมในชีวิตเลย และบอกเลยว่าน่าจะทำได้ครั้งเดียว เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมกินอาหารอยู่เนี่ยตกวันละห้ามื้อ ก็คือแทบจะทุกสามชั่วโมงเลยดีกว่า แล้วก็แทบไม่ได้กินเครื่องดื่มผู้ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เข้ายิมเนี่ยวันละสองรอบเลยทีเดียว อยากโชว์ครับ อยากโชว์ insert นะครับ insert
ฟิตขนาดนั้นคะ
คือตอนนั้นผมมีเหตุและผลนิดนึงคือผมได้ถ่ายหนังสือ Men's Health ผมถ่ายปก แล้วผมก็แบบว่าเป็นคน คือตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างสุดโต่งเหมือนกัน
อืม
คือถ้าทำคือทำไม่ทำก็คือไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
POK MINDSET โชว์ฝีมือเล่นกีตาร์ครั้งแรก
อ่า
นะอันนี้เขาบอกว่าเป็นเพลงร็อกครั้งแรกที่เราทำ
ใช่
อืมตอนนั้นทำไมถึง
ทำไมถึงทำแบบนี้
ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ยเบสผมตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยดีกว่าผมอะโตที่เมืองไทยก่อนที่จะถูกส่งไปเรียนที่อเมริกา แน่นอนผมโตมากับเพลงที่เป็นป๊อปเพลงร็อก ผมก็รู้สึกว่าเออผมชอบ ตอนเด็กเราชอบอะไรแบบนี้ คราวนี้พอชอบปุ๊บเราก็อยากจะเล่น เราก็อยากจะเล่นกีตาร์เราก็เล่นคีย์บอร์ด เล่นกลองอะไรเงี้ย ก็คือคราวนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะย้อนกลับไปถึงรากฐานที่เราอะโตมานะ ก็เลยทำเนี่ยครับเพลงที่ทำกับไฮขึ้นมา ซึ่งเป็นเพลงแนวป๊อปร็อกแต่ยังมีความเป็นแรปอยู่ด้วย
อือหือซึ่งใน เอ็ม วี เพลงนี้ก็คือถือว่าเป็นครั้งแรกที่แฟนๆได้เห็นป๊อกแบบเล่นกีตาร์
เล่นกีตาร์เพราะผมไม่เคยผมแทบไม่เคยเล่นให้ใครเห็นเลย
ความคิดที่แบบเอ้ยอยากจะมาเป็นศิลปินทำเพลงอย่างเงี้ยมันมาตอนไหนอะคะ
คือคือผมชอบดนตรีตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ที่บอกว่าฟังเพลงป๊อปฟังเพลงร็อกตั้งแต่นั้นแล้วก็เริ่มเล่นเอ่อเครื่องดนตรีต่างๆถูกไหมครับ มันคือ hobby เรียกว่าเด็กบางคนเรานัดเพื่อนไปเจอบ้าน ไปเจอร้านเกม ไปเตะบอลไปเล่นกีฬากันบ้างของผมเนี่ยคือ <laughs> นั่งทำเพลงกันผมผมผมชอบ คราวนี้ก็มีได้มาจุดอีกพลิกผันอีกอันหนึ่งก็คือตอนที่ผมเอ่อทำงานที่บางกอกโพสต์นะครับ ผมก็เรียกว่าไม่ได้มีทางเลือกเนาะอย่างที่รู้กันว่าผมต้องกลับมาช่วยทำงานสักอย่างหนึ่งของที่บ้าน ก็เป็นพนักงานออฟฟิศทำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นใส่เสื้อเชิ้ตไปทำงานปกติกางเกงสแล็กรองเท้าหนังครับผมเป็นแบบนั้นมาก่อน ใช่
อยาก
search ในนี้อาจจะรูปอาจจะน้อยแล้ว ตอนนี้มีแต่รูปดีๆที่ Google เขาทำให้ใช่ มันเริ่มมาจากนั้นมาก่อน แต่คราวนี้ผมก็ได้การชักชวนจากพี่ขัน ไปเจอที่ปาร์ตี้ คราวนี้ข่าวพอเริ่มกระจายในวงเพื่อนๆในวงอย่างเงี้ยมันก็ดันไปถึงหูเขา เขาก็มาถามผมว่าเฮ้ยยังไงมึงทำเพลงเหรอ แกก็ถามว่าเออยังไงทำเองยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่านไปนานเลย เจออีกแกพูดอีกรอบหนึ่งพอแกพูดอีกรอบเนี่ยผมเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยแม่งไม่น่าใช่แบบนั้นละแกน่าจะพูดจริงๆ ผมก็เลยบอกแกว่าพี่ผมขอกลับไปคิดนิดนึงแล้วกันว่าผมจะเอายังไงกับชีวิต เพราะว่าไอเอาไงกับชีวิตคือไม่ใช่อะไร เอายังไงให้ตัวเองออกมาจากบริษัท เพราะว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะบอกคุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวผมขอออกไปทำเพลงนะครับมีอาจจะมีตบหัวกลับมาได้เลยบอกว่ามึงบ้าหรือเปล่า ผมต้องมีข้ออ้างที่ดีพอที่ผมจะออกได้ ผมก็เลยเลือกข้ออ้างนั้นคือไปเรียนต่อปริญญาโท Facebook ครับ
แต่ละแพลตฟอร์มของป๊อกแยก section กันแบบชัดเจนเนาะ Facebook ก็เหมือนแบบลงโปรโมทเรื่องคลิปรายการ YouTube ของเราซะส่วนใหญ่
ใช่ คือจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนการเดินทางของผมเหมือนกัน ผมเริ่มมาตั้งแต่ผมคนเดียว
อืม
ผมมาเป็นแฟนกับมากกี้ ผมแต่งงานกับมากกี้ ผมมีลูกกับมากกี้ มันเหมือนเป็น
step step อืม
step step ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ทุกอย่างเลยละกัน ไม่ไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นอาชีพทุกวันนี้ ทั้งสองอัน
เออ
ซึ่งซึ่งขอบคุณมาก อันนี้ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่รักเอ็นดูครอบครัวเราด้วย ทุกอย่างที่มีมีได้เพราะทุกคนเลย อันนี้พูดพูดจากใจจริง
ค่ะ
แต่ตอนที่เริ่มเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้
อืม
แต่ชอบชอบทำอย่างรายการเองก็แปลกเพราะว่าเริ่มมาจากที่ผมมาซื้อกล้องมา
อืม
กล้องอันแรกก็คือ Sony Mark ทรี อันนี้กล้าพูดเลย
อืม
สมัยสมัยแรกๆเลย
อืม
แล้วก็ใช้กล้องไม่คุ้ม
อืม
แล้วผมมาคุยกับมากกี้บอกว่าเฮ้ยเราก็ไปทริปไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันอะไรเงี้ย ถ่ายเก็บไว้แล้วก็ให้คนตัดไหม แล้วก็บอกมากกี้บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดไม่มีคนดูอ่ะก็ไม่เป็นไรหรอก เราก็ดูกันเอง อย่างน้อยเราเก็บไว้เป็น memory ของเรา เฮ้ยเราได้ไปเที่ยวที่นี่นะ ไปไหนมาบ้างทำอะไรกันบ้าง มันเป็นเหมือนไดอารี่ของผม
คลิปนี้คือมิก้าโตมาอยากจะขาสวย ตอนเด็กๆต้องใส่รองเท้าดัดขาเป็นมายังไงคะน้องต้องใส่รองเท้าดัดขาอืม
ใส่รองเท้าดัดขา ไอ้รองเท้าดัดขาเนี่ยมาจากฝั่งบ้านมากกี้ล้วนๆเลย
อ๋อ
แต่มากกี้ต้องยอมเพราะขาเขาสวยจริงขาเขาขาเขาตร่งจริง
เออใช
ผมก็ไม่ตอบไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะรองเท้า หรือมันเป็น genetic ของเขาด้วย แต่เขาก็บอกเออเนี่ยเขาอะตอนเด็กอะใส่รองเท้าดัดขา ผมว่าเออก็ก็โอเคก็ดี เราไม่เคยเราไม่เคยรู้พวกนี้
ค่ะ
เราก็เลยอยากให้ลูกเราเนี่ยขาสวยเหมือนแม่เขาเหมือนกัน
อืม
ก็เลยคิดว่าเออก็ก็น่าจะโอเคที่จะพาไปให้ ตัดรองเท้าดัดขา ซึ่งก็เป็นหมอคนเดิมเลยครับที่ตัดมากกี้
อ่า ค่ะป๊อกแต่งหน้าให้มีย่า
ครับผม
อันนี้คือแบบ
อันนี้ไอเดียแม่เขา
อ๋อ
ผมแต่งหน้าให้ลูก ผมแต่งหน้าไม่เป็นเลยครับ
แต่น้องแบบรู้เรื่องมากนะคะ
<laughs> ผมว่าเขาเป็นเด็กที่คิดว่าโตกว่าวัยด้วยซ้ำ แต่คิดว่าโตกว่าวัยเพราะว่าคำพูดค่อนข้างแปลก
อ๋อ
ใช่ ฟังหลายๆคำแบบหืมได้ยินจากไหน รู้จากไหน ส่วนหนึ่งเนี่ยพอมาย้อนกลับก็ได้ยินมาจากพวกเราเนี่ยแหละ
อืม
มันมีหลายคำที่ผมไม่สังเกตด้วยซ้ำว่านี่คือคำที่ผมติด หรือพูด
อืม
เช่นคำว่าแน่ๆ ผมไม่เคยรู้เลยว่าทั้งชีวิตผมติดคำว่าแน่ๆ
มารู้จักลูก
จนกระทั่งลูกชายพูดอยู่นั่น แน่ๆ แน่ๆ ไม่กล้าว่าอย่างนี้ แน่ๆ ผมก็ถามกี้แน่ๆมาจากไหนวะ เขาบอกลองคิดดูดีๆ ผมก็มาสังเกตตัวเอง ผมอะพูดคำว่าแน่ๆ
อ่ะอีกคลิ หนึ่งปล่อยให้ลูกสองคนทำอาหารทั้งพ่อกับแม่
ครับผม
น้องมีย่าเขาจะมีความแบบมีภาวะผู้นำเขาจะมีความเหวี่ยง
เขาน่าจะมีภาวะรำคาญมากกว่า ผมว่า เขารำคาญมิก้าเยอะ เพราะว่ามิก้าเนี่ยอาจจะเหมือนผมมากเกินไป
อ๋อ
กี้บอกว่ามิก้านิสัยเหมือนวิวมากเลยบอกเหมือนยังไง จัดแจงไปหมดจัดแจงจนน้องรำคาญ
อ๋อ
คือเหมือนแบบว่าไม่ต้อง แล้วมิย่าเขาเหมือนเจอมาตั้งแต่เกิดอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้ดี เขาจะสังเกตจากคลิปเนี่ย เขาจะพูดดักก่อนตลอดเวลา เดี๋ยวอันนี้มิย่าทำเอง มิย่าทำเอง วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวนี้เขาจะพูดดักเลย เพราะว่ามิก้าจะยุ่ง มิก้าจะต้องนี่ เอานี้ฉันทำให้แล้ว ฉัน คือเหมือนอยากจะอยากจะเป็นคนเหมือนเป็นผู้นำ
นำเราไปดู feedback เพลงที่เราปล่อยดีกว่าแฟนๆว่ายังไงบ้างลองอ่านคอมเมนต์ดูกัน
สวัสดีครับ ชอบมากเพลงนี้ฟังแล้วเพลิน เอ็ม วี น่ารัก ตามมาจากรายการนู้นรายการนี้ มันเป็น positive feedback ที่แน่นอนฟังคนเราได้รับอะไรที่บวกเราก็ใจฟูอยู่แล้ว บวกกับสิ่งที่เรารักและเป็นผลงานที่เราตั้งใจทำเนาะ พอได้ยินอะไรพวกนี้มันก็มัน happy อยู่แล้วแหละ แต่แต่ไม่ใช่ว่าผมอะไม่ปิดรับ negative feedback เลย ผมได้ negative feedback มา ผมรู้สึกดีด้วยซ้ำ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่ได้นึกถึงมัน มันมาช่วยให้เราอะพัฒนาให้ดีขึ้นในวันข้างหน้า มันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีทั้งบวกและลบ ผมรู้สึกว่ามันมันโอเคที่จะรับสิ่งนี้ แต่แบบว่าที่เป็นบุ๊กด่าบั่นทอนนั้นมันคือแบบผมรู้สึกว่ามันมันมันปากไปแล้ว
อืมเวลาแบบ
คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยเจอกันแล้วพูดกันเลยดีกว่า ก็อยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับ ติดตามผมนะครับ ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram YouTube TikTok Facebook นะครับ ทุกอันอยู่ under POK MINDSET หมดเลยนะครับ ผมก็อยากฝากช่องรายการด้วยทำมาเข้าปีที่ สิบ แล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันมานะครับ ส่วนใครที่ชอบเพลงแนวที่ผมทำนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยล่าสุดเพิ่งปล่อยอัลบั้มที่สองชื่อ Stay True นะครับ มีทั้งหมด สิบ เพลง คุณฟังไป สิบ เพลงนี้คุณจะรู้จักผมมากขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ฝากด้วย มิวสิกวิดีโอเนี่ยมีออกหลายอันแล้ว Visualizer ก็ออกหลายอันแล้ว สามารถดูได้ที่ YouTube POK MINDSET นะครับ ส่วนเพลงก็ฟังได้ทุก สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลย ก็ฝากด้วยครับ